เอาละ atomic bazooka อืมโอ้โหนิวเคลียร์เผาผลาญ <laughs> เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย จิ้งจอก เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะปันนะครับกับเกม Swamp Attack สอง เอาชีวิตรอดจากหนองบึงมรณะภาคที่ สอง กันในตอนที่ สิบ กันแล้วนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเกือบจะลืมเกมนี้ไปเลยนะครับผม ก่อนที่จะจบกันไป part ที่แล้ว เราก็ได้ทำการปลดล็อกตัวละครตัวใหม่นะครับผม นั่นก็คือคุณยายสุดโหดคนนี้นั่นเอง มีการเก็บชิ้นส่วนมาเพิ่มด้วย เพื่อที่จะได้อัปเกรดความสามารถของแต่ละตัวให้เก่งยิ่งขึ้นนะครับผม ก่อนที่จะเริ่มเล่น ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการปกป้องโลกในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเกรดคุณยายกันก่อน ใช้ลูกซองใช่ไหมเอ่ย ไปเลยคุณยาย อืมหน้านิ่งครับผม เฮ้ยชึบอีกทีหนึ่งเลเวลสามเราจะจัดเต็มคุณยายนะครับผม อีกทีหนึ่งปลดล็อกสิ่งใหม่แน่นอน ไหนดูสิเลเวลสี่กันแล้ว คาเมเลียนมาก่อน โอเคเลเวลห้าชิ้นส่วนยังเยอะอยู่ อีกทีหนึ่งป๊าบคุณยายเลเวลหกดูสิงอโอ้โห atomic bazooka คุณยายบาซูก้าครับผม แล้วก็ตัวอื่น เดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดละกัน ด่านที่หกกันเลย ดูเหมือนจะเป็นด่านแบบว่าหัวกะโหลกซะด้วยอุ้ยปืนลูกซองแบบไม่ไฟอืปีกไม่ไฟไปให้หมด อืมโอ้โห เจ้าไฟ แม่มีการแบบปิดอะไรมาก็ไม่รู้ เอาละ atomic bazooka อืมโอ้โหนิวเคลียร์เผาผลาญ <laughs> เฮ้ย ขี้โกงอุ้ยดูสิ magazine อืมมีแค่ลูกเดียวครับผม สมกับเป็นคุณยายสายโหดจริงๆ เฮ้ย ไอหมีรัสเซีย ไม่ใช่สิ ตัวอะไรก็ไม่รู้หูย <laughs> ออกมาเยอะแบบนี้ มา เฮ้ยจะปิวตูม นิวเคลียร์เผาผลาญ atomic bazooka อุ้ย ไอตัวนี้มันกาง barrier ครับผม โอ้ย ใจเย็น อืม เฮ้ย ลูกกระสุนจะหมดแล้ว แม่ใช้แบบสิ้นเปลืองเกิน ไม่ได้นะเพื่อน นี่ ต้องค่อยๆเล่นครับผม ปึ้ง ปึ้ง เออ เหลือประมาณสอง magazine พวกยุง เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้แม่เจ้ากิ้งก่ากำจัดไปเองละกัน เราขอจัดการเป็นพวกด้านล่างนะครับผมผู้ชมเอ้ยไอตัวไฟมายุ่ง นี่ ยิงเข้าไป โอ้โหกระสุนหมดแล้ว อย่างนี้ต้องใช้ระเบิดพิเศษโอ้โห <laughs> เป็นไงล่ะเพื่อน มา แล้วก็รอแป๊บหนึ่งเฮ้ยชึบ ตูม ยังไม่ตายอีก มีอีกลูก มีอีกลูก ระเบิดโคตรแบบว่ากิน magazine เหลือเกิน คุณยายสายโหดนะครับ น่าจะถูกใจหลายๆคนกันอย่างแน่นอน เป็นระเบิดที่เกือบจะทำลายล้างโลกได้เลย ตัวต่อไปที่จะมาทำการปลดล็อกอาวุธ ตัวนี้ได้ไหมเอ่ย ดูสิป๊าบ คนแก่เหมือนกันเฮ้ย เจ้าซอนนี่ อีกทีนึง โอเคครับผม อาวุธสุดท้าย air strike นั่นเอง ก็ไม่มีอะไรมากนะ เออใช่ คนนี้ล่ะ ดูเหมือนจะเป็นปืนกลที่ณสุดท้ายเป็นระเบิดเพลิงที่ยังกระจอกนะครับผม อื มอัปเกรดไปก่อนเลเวลห้าปลดล็อกโอ้โห Chameleon แล้วถ้าเป็นเลเวลหกล่ะ Ice Cube Thrower ลูกน้ำแข็งนั่นล่ะน่าสนใจครับผมด่านที่เจ็ดเป็นคนนี้ละกันเอาละเพื่อนตอนนี้ปิ้วหุยแข็งไปเลยเฮ้ยแถมแรงซะด้วยมาแล้วก็โอ้โหตัดกับการใช้ปืนเพลิงเลยนะแม่มีสองลูกเล่นครับผมคนนี้ปับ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 แล้วปืนธรรมดาก็ค่อนข้างจะยิงแรงขึ้นอือมาอืมบอลหิมะน้ำแข็งแบบนี้แรงกว่าครับผมปิ้ว มาสิอุ้ย reload แป๊บนึงปุ๊บแข็งไปเลย โอ้โห มันแบบว่ามาโคตรเยอะ เฮ้ยอย่าพึ่งอืม ไม่ <laughs> อุ้ยออกละกันก็ยังถือว่าไม่เก่งมากนะครับคนนี้เล่นคุณยายแบบรัวๆละกันมาละจ้าคุณยายก็จะเริ่มทำลายแบบว่าท่อน้ำทิ้งไปก่อนอะไรใจเย็นไม่เพลิงไปซะโอ้โหออกมาเยอะจริงๆนะแบบนี้ต้องกระสุนพิเศษอุ้ยเรียบร้อยอีกนัดหนึ่งเรียบร้อยไปสิอีกทีเดียวเรียบร้อยแตกมาขว้างระเบิดนะผมตูมตอนนี้ก็กลับมาใช้เป็นลูกซองต้องมีเยอะจริงๆถึงจะใช้เป็นลูกระเบิดนะครับผมประหยัดกระสุนไปก่อนเพื่อนอือหือเฮ้ยไหวหรือเปล่า ต้องไหวสิคุณยายใจเย็นมาได้อยู่โอ้โหโอ้โหดูว่าผมเจ้าพวกนี้วุ่นวายเหลือเกินเอาละอือหือมาด้านหน้าอีกสามตัวนี้เพลิงเผาผลาญกระสุนแทบไม่เพียงพอสำหรับด่านนี้เฮ้ยขว้างไปก่อนแล้วก็สุดท้ายปิดฉากครับผมฟิวอืมโอ้ยมันกลางโล่พอดีโอ้โหสวยแล้วครับผมต้องใช้ระเบิดลูกนี้ปาบอืมขอชิ้นส่วนคุณยายได้ไหม ไม่ได้ครับผมด่านที่แปดกันแล้วยังไม่เจอกับพวกศัตรูใหม่ๆนะครับผมมาคราวนี้เอ้ยตัวอะไรเนี่ยจิ้งจอกโอ้โห เราจะมาดูความสามารถของเจ้าตัวนี้ฮึ มันแบกอะไรอยู่ที่หลังเฮ้ยไก่ <laughs> ไม่ใช้ไก่เป็นอาวุธได้ด้วยอือหือไก่น้อยที่น่าสงสารอ่าโอ้ยอย่าวิ่งมาอือหือสงสัยต้องใช้ระเบิดลูกนี้ไปทำลายล้างครับผมยิงแบบว่าโคตรเปลืองกับเจ้าพวกที่มันอึด อึดขนาดนี้เรียบร้อยปาบมาตายตายอือหือยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆตอนนี้กระสุนค่อนข้างจะเหลือเฟือใช้ได้นะอะไรอะไรโอ้โหโอ้โหออกมาเพียบเอาละกลับมาใช้เป็นลูกนี้บุ้มเข้าไปโอ้โหโคตรโหดอีกลูกนึงจ้าปุ้ง <laughs> มาลูกซองยิงด้านหน้าไปก่อนจากนั้นก็จัดการด้านหลังครับผมอีกสองนัดอืมลูกแรกแล้วก็ลูกสุดท้ายเหือเก็บระเบิดไว้ได้โคตรเยอะต่อให้มีสุนัขจิ้งจอกมากี่ตัวก็ไม่สามารถสังหารคุณยายได้หรอกนะเอาละด่านที่เก้าลองเล่นเป็นเจ้าคนนี้กันอีกรอบหนึ่งปืนคราวนี้จะไหวไหมเอ่ยปิ้ว แข็งไปดีแข็งไปเลยโอ้โหแล้วก็ปับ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  ปืนอย่างแรงครับผมปับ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 อือลูกไฟตอนนี้นะครับเราจะต้องนี่ฆ่าเจ้าจิ้งจอกแล้วก็ทุกตัวแช่แข็งให้หมดเฮ้ยจะอืมเออเป็นปืนที่แรงพอใช้ได้ครับผมเอาระเบิดไปกินก่อนนี่แล้วก็ยิงเข้าไปจัดการมันให้หมดอือหืออือหือเฮ้ยจะตายอีกแล้ว <laughs> โยนลูกระเบิดเข้าไปก่อน เอาละแล้วก็สังหารพวกตัวยิงปืนอือเออไม่ไหวครับผมดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะกำเนิดมาอีกรอบหนึ่งตอนนี้ปับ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 พอจะสู้มันได้อยู่ฮึบ reload กระสุนน้ำแข็งอืมเต็มเต็มหน้า damage แรงใช้ได้ชึบปึ๊บเข้าไป ยิงเออแข็งไปหมดโอ้โหพอแข็งปุ๊บ damage ค่อนข้างจะน้อยมาเจอทุ่นระเบิดกันหน่อยเพื่อนอือแช่แข็งไปเรื่อยๆขอกำจัดเจ้าจิ้งจอกตัวป่วนกันก่อนโคตรจะป่วนเลยเจ้าจิ้งจอกปับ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 แล้วก็ตัวยิงปืนอือหือเผาตัวด้านหลังด้านหน้าด้วยสงสัยต้องเจอทุ่นระเบิดเพลิงอืมอุ้ยตัวนี้เอาไปเก็บกลับบ้านดีกว่าอย่าเอามาสู้เลยเสียเวลามีเงินตั้ง หนึ่งพันหกร้อย อัพคุณลุงเหวยละกันเฮ้ยชุบป๊าบเลเวลแปดครับผมแถมชิ้นส่วนก็ใกล้จะครบกันอีกแล้วคุณเหวยกับปืนมังกรที่โคตรจะโหดร้ายรุนแรงปิ้ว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  <laughs> มาอื้อหือดูสิโคตรโกงยิ่ง ยิ่งโอ้โหโอ้โหเจอยุงด้วยเออเป็นไง ไม่กี่นัดก็รู้เรื่องครับผมมาตอนนี้ก็เรียกได้ว่าสามารถผ่านได้อย่างชิวๆแน่นอนค่อยๆเก็บทีละตัวโยนไหแจกัน แล้วก็ยิงเข้าไปโอเค เนี่ยผมแถมยังมีระเบิดลูกนี้ด้วยเออเผาผลาญอย่างยอดเยี่ยมเฮ้ยใจเย็นมันมาด้านหน้าครับผมเฮ้ยอืมเข้าไม่ถึงตัวหรอกเพื่อนเป็นไงโอ้โหคุณลุงเหวยขี้โกงดีจริงๆเจ้านี่อัปเกรดได้อีกแล้วอัพไปก่อนละกันแต่ว่ายังไม่ได้ใช้งานรอให้เป็นเลเวลแปดนะครับจะได้มีอุปกรณ์ที่ดีขึ้นต่อไปก็มาอัพเป็นเจ้าเปปเปอร์ละกันอือเลเวลเก้าต้องระดับนี้ความโหดก็เพิ่มขึ้นเลเวลสิบเอ็ดมาเจ้าเปปเปอร์สายไฟเนี่ยแหละรุนแรงที่สุดอืออือดูสิแม่ยิงไม่กี่นัดเจ้าพวกนี้ตายกันเกลี้ยงเฮ้ยฝูงยุงด้านบนโอ้โหแป๊บเดียวหายแถมยังมีนี่ด้วยฟิวตุ้ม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 โอ้โหอย่างขี้โกงไม่ต้องกลัวเปลืองกระสุนกันเลยเพราะว่าโคตรจะเหลือเฟือเจอเซตนี้เข้าไปไม่ว่าตัวไหนก็สามารถผ่านได้แบบชิวๆมาให้หมดออกมาทีเดียวเลยก็ได้นะเพื่อนวางระเบิดไปก่อนเฮ้ยมีกิ่งไม้มาบังเราจะรอให้เจ้าพวกนี้ออกมาก่อนแล้วก็ใช้นี่เลย air strike ตุ้ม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 มาสองนัดอือแล้วก็เผามันอืม เออตายให้หมดน่าจะเกลี้ยงแล้วนะเพื่อนยังโหดเหมือนเดิมเลยนะคุณเปปเปอร์อัปเกรดคุณลุงเหวยได้ครับผมให้กลายเป็นเลเวลเก้าจัดไปเลยปืนมังกรโหดเพิ่มขึ้นอีกแล้วมาเป็นสองดาวด่านที่สิบสองลุยเอาชีวิตรอดในหกสิบวิคุณลุงเหวยบอกว่าโคตรสบายสบายเดี๋ยวผมปิ้วปิ้วยิงเจ้าจิ้งจอกตายโอ้ยยังไม่ทันจะปล่อยไก่หรือว่าอะไรแบบนี้เลยอุ๊ยเจ้าซารามันเดอร์นายทนทานที่นี่ได้ยังไงเจ้าตัวนี้ไม่ยอมติดไฟเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นคู่ปรับที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเอาละ air strike เออสกัดการเคลื่อนที่ครับผมมาปิ้ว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 เป้าหมายของเราก็คือการที่สกัดให้แบบว่ารอดพ้นยี่สิบกว่าวิตอนนี้โอ้โหเจ้าซารามันเดอร์มันมาอีกแล้วโอ้โห air strike มีแบบเพียบๆมากมายแจกเข้าไปเรื่อยๆ มีไหแจกันเก่าๆด้วยมาอืมบรรทุกไปด้วยน้ำมันพิเศษเหลือเวลาอีกประมาณสองวิสาม สอง หนึ่งเอ้าตายหมดเกลี้ยงแทบไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ขอเงินหน่อยเพื่อนนี่สี่สิบเอ็ดเหรียญสำหรับตอนนี้ก็มาใช้คุณยายกับด่านที่สิบสามกันเลยเถอะใช้แต่ตัวเดิมๆเนี่ยแหละสะใจที่สุดแล้วระเบิดปรมาณูนปิ้ว ตูมโอ้โหแทบตายเกลี้ยงเอาละแล้วก็เก็บด้วย shotgun นี่ shotgun เพลิงเผาผลาญเฮ้ยอีกรอบนึงปิ้ว สุดยอดไหมล่ะเพื่อนอืมใจเย็นนะใจเย็นเอ้ยมันกินระเบิดไปเอ้ยต้องเจอแบบนี้ระเบิดซ้ำซ้อนระเบิดนิวเคลียร์ครับผมมาตอนนี้เราก็กำจัดตัวด้านหลังละกันวางระเบิดไปก่อนตุ้มตุ้มโอเคแล้วก็นี่ shotgun เพลิงค่อนข้างจะแรงอยู่ปาบอย่ามายุ่งเจ้าแรดคูนตอนนี้โอ้โห final wave แล้วล่ะแบบนี้สบายแน่นอน <laughs> ยิงเข้าไปอือเฮ้ยโคตรสะใจเออเพลิงเผาผลาญมาระเบิดตุ้มตามตุ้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 มด่านที่สิบสี่ครับผมขอใช้เป็นเปปเปอร์ละกันเป็นด่านหัวกะโหลกกันอีกแล้วเฮ้ยนี่มันนกฮูกหิมะโอ้โหตัวทิ้งระเบิดนี่หว่าไหนดูสิความรุนแรงของระเบิดเจ้านี่อุ้ย ไม่เท่าไหร่นี่หว่าอาจจะเน้นจำนวนที่มาเยอะๆก็เป็นได้นะอืมเรียบร้อยฆ่ามันไปก่อน โอเคนะครับผมโอ้โหเจ้าพวกนี้แพ้ไฟแบบสุดๆนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหตายยากตายเย็นด้วยนะขว้างระเบิดไปก่อนอืมเฮ้ยเจ้านี่เฮ้ยปั๊บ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 เออเราต้องทำการสกัดระเบิดมันด้วยปล่อยไก่อีกแล้วปล่อยไก่อีกแล้วนี่ยิงมันเออแบบนี้ก็ได้อยู่โอ้โหแอสไตปั๊บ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 เออมึนกันให้หมดสตันกันให้ดีเดี๋ยวผมขว้างระเบิดไปด้วย บอกเลยว่าการอัปเกรดของเราชนะแบบชิวๆทุกด่านเลยนะตอนนี้ เอาละด่านที่สิบห้าครับผม ปิ้ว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 เออตายก่อนเหลือแต่ขน เฮ้ยเจ้าสกังอื้อหือแม่ตดเหม็น อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับไก่ของข้า มังกรพ่นไฟ ปึบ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 อะไรของแก อุ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยมันทิ้งใส่ไก่ นายเป็นพวกสัตว์ปีกเหมือนกัน ทำไมต้องมาทำร้ายกันเองด้วย เอาละ airstrike อย่าปับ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 แน่หายหมดหายหมด ปิ้ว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 แล้วก็ airstrike ลงมา ปับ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 เป็นการใช้ระเบิดที่สะใจโคตรๆนะเกมนี้ เดี๋ยวผม เฮ้ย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 เออไม่ต้องถึงมือระเบิดหรอกเพื่อน เลเวลสิบห้าผ่านได้แบบชิวๆกันอีกแล้ว เปิดกล่องกันหน่อย ดูสิ ปั๊บปั๊บโอ้โหชิ้นส่วนคุณยายโคตรเยอะ อัปเกรดคุณยายได้หรือยังเอ่ย ได้แล้วเลเวลเจ็ดครับผม ไปเลยเพื่อนป๊าบคุณยายที่โหดที่สุดในโลกอีกแล้ว ปลดล็อกนาปาล์ม คราวนี้ขีปนาวุธของคุณยายก็มีความรุนแรงมากขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเออเออไอ้นก วุ่นวายวุ่นวายนี่ shotgun โคตรแรงครับผม ตอนนี้ปาบยิงนัดเดียวก็ติดไฟตายได้เลยนะสำหรับเจ้าพวกนี้มาต้องใช้ลูกหนึ่งก่อนอืมไปก่อนหนึ่งไปก่อนสองครับผม เอาละสำหรับเจ้าพวกนี้แค่ลูกซองธรรมดาก็พอปาบเจ้านกโดนไปสองนัดไม่ยอมตาย เฮ้ยเกะกะน่ารำคาญเหลือเกินเจ้าพวกนี้ นี่ระเบิดไปกินบาบเรียบร้อยเฮ้ยบุ้มโอ้โหรัศมีโคตรกว้าง ดูสิครับผม มาตอนนี้ยิงไปเรื่อยๆนี่ทั้งระเบิดตรงนี้แล้วก็ระเบิดภาคพื้นดินโอ้โหตายให้หมดตายกันเกลี้ยงอือ อะไรเจ้ายุงอะไรคุณยายคนนี้อดีตเคยเป็นอะไรกันนะเปิดกล่องพิเศษเออได้มาแล้วเก้าสิบเจ็ดแล้วก็ชิ้นส่วนโคตรเยอะโซโรโจอี้วอลชื่ออะไรวะเนี่ยจำไม่ได้เราต้องไปให้ถึงด่านที่อุ้ยสามสิบห้าแล้วก็สิ้นสุดแล้วเหรอสำหรับด่านนี้หรือว่ามีอัปเดตอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันขอลองอีกสักหนึ่งด่านแล้วกันนะปะด่านที่สิบเจ็ดมาแล้วจ้าปับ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 โอ้โหเป็นปืนกลที่แรงที่สุดในประวัติศาสตร์นะผมมาปิ้ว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 เออเดี๋ยวเราจะทำลายพวกนี้แล้วก็ทำลายท่อที่มันออกมาท่อต้องแตกแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวผมฟิว air strike ก่อนทำลายท่อท่อจงแตกอืออืออือแตกเรียบร้อยมามีอีกเซตหนึ่งอือหือยอดเยี่ยมไหมล่ะกระสุนบอกเลยว่าเหลือเฟือยังคงเป็นกล่องเหมือนเดิมยังไม่มีตัวละครตัวใหม่งั้นล่ะอีกด่านละกันด่านที่สิบแปดเอาเฮ้ยหัวใจหมดเปปเปอร์ลุยเลยเพื่อนมาแล้วจ้ากล่องปริศนา มาอย่าเพิ่งไปยุ่งจัดการด้านหลังก่อนละกันเออเออโอ้โหปืนกลมาอีกแล้วมาพร้อมกับเจ้าและคูณระเบิดเฮ้ยโอ้โหยิงสกัดระเบิดก่อนมาตอนนี้ air strike สองลูกติดอ่าแล้วก็ยิงยิงเข้าไป โอ้โห air strike ใช้ได้โคตรเยอะปิ้วปิ้วเพลิงเผาผลาญเพลิงเผาผลาญอะไรอะไรเฮ้ยไอ้เจ้านกฮูกเรียบร้อยครับผมไม่เหลือซากสักตัวเป็นกล่องอะไรเอ่ยเหมือนเดิมยังไม่มีตัวละครตัวใหม่กันอีกแล้วโอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ